เบิ่งบางอย่างตอบเบิ่งนั่นนะ พี่ไม่ไปช่วยน้ำท่วมกันเหรอ ไปช่วยน้ำท่วมกันเหรออ่ะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับเนาะ ไม่พากันไปช่วยน้ำท่วมกันเหรอนะครับคอมเมนต์นี้ขออนุญาตตอบนะครับว่า ไม่ได้ไปครับพี่น้องครับ แต่ว่านะครับ เราได้โอน แล้วก็ ให้เป็นทรัพย์สินเป็น
น้ำใจ
ปัจจัยนะครับเนาะ
ปัจจัย
ให้ทีมงานไปแล้วนะครับ ให้จิตอาสา ไปแล้วนะครับ แค่เราไม่ได้บอกบริโภคซื้อพี่น้อง เพราะว่าระยะทางจากอุบลไปเชียงใหม่เนี่ยมันไกลแห้งพี่น้อง เราไม่รู้เส้นทาง นั่นนะครับญาติมันยากให้จิตอาสาเป็น ผู้มีการชำนาญ ในการช่วยเหลือพี่น้องเข้าไปดีกว่า เดี๋ยวเราโอนเป็นทรัพย์สินเป็นปัจจัยในการเดินทางนะครับ ให้ ทีมงานเข้าไปซอยไปอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้ไปด้วยตัวเอง ให้ทีมงานเข้าไป อย่างเช่นเชียงแพ้ว แล้วก็ไปกับจานป่องเนาะ เราก็ร่วมนะครับในการเดินทางไปอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันก็มาครับพี่น้องครับอีสาน ขันที่อีสานนี่ไปอยู่ครับ เพราะว่าเราคุ้นทาง รู้จักเส้นทางนะครับภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นนครพนม จะไม่เรื่อยพี่น้องสุดท้ายก็ต้องมาจบที่อุบลราชธานี เป็นหมองสุดท้ายนะครับไม่ได้อาจจะ ท่วมให้ระวังนะเพราะว่านี่ก็ ตกบนเคลื่อนอยู่พี่น้อง แต่ที่ว่าคอมเมนต์ที่ว่าไม่ไปช่วยน้ำท่วมกันเหรอ ที่ว่าหมายถึงอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเหรอเชียงใหม่เชียงรายนะคือ ก็บ่ได้ไปครับให้เป็นปัจจัยให้ทีมงานไป เพราะว่ามันไกลแห้งเนาะไม่คุ้นเส้นทางนะครับ แล้วก็ บริจาคเป็นสิ่งของไปซอยแค่ไม่ได้บอกซื่อๆคันบอกก็ว่า ยังก็
อวดเอาหน้าเออสร้างภาพ
สร้างภาพ คันบอกก็ว่าไปซอยไปอยู่ครับ เห็นเราไปสนุกสนาน ไปเต้นอาหารก็ว่าบ่ไปซอยก็ตามกำลังของเราเนาะไม่เป็นมูลนิธิ แต่ก็ช่วยอยู่พี่น้องช่วยตามกำลังของตัวเองนี่แหละ
แม่น
ไปอยู่ ก็จะให้ชีพแเป็นมันก็จมน้ำตายท่านแหล้ว
โอ้ยไผจะไปฮอดเนาะ
จีแตกเราไปซอยน้ำท่วมกับท่านละรอ ภาคอีสานคาดว่าจะท่วมเนาะเบื้องข่าว น้ำโขงกำลังลงมานะครับ
แม่น
ฝากพี่น้องดูแลนะครับตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าล้นตลิ่งแถว หนองคายเนาะจังหวัดเลยหนองคาย
ตอนนี้มาหนองคายอยู่ ตอนนี้อยู่หนองคายอยู่
ล้นตลิ่งแล้วไม่แน่เลยท่วมไม่ดี ทีมงานเราอาจจะไปรวมตัวกันก็ไปช่วยกัน ได้ครับซอยครับสังคมเมื่อเก่าครับพี่น้องครับ แต่บางทีมันก็นิดๆน้อยๆกับบัวปวดหรอกหาว่าสร้างภาพกัน
แม่น
ฝากไปซ้ำในอะไรพี่น้องมาบอก FC นะครับเนาะ สวัสดีสวีดัสครับ